ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นำคณะศึกษาดูงานณตลาดกลางผักและผลไม้จังหวัดราชบุรี เมื่อเวลา 10:30 น.ของวันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 นายณพินทร์ ศรีสันพาง กรรมการผู้จัดการบริษัทแอโกรคอมเมิร์ซกรุ๊ปจำกัด เข้าต้อนรับพลเอกปฐมพงษ์ ปฐมพัฒน์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และคณะ เข้าศึกษาดูงาน ณ ตลาดกลางผักและผลไม้จังหวัดราชบุรี โดยคณะได้เยี่ยมชมแปลงผักปลอดสารพิษของเครือข่าย กลุ่มเกษตรกร โครงการผักปลอดภัย ในความส่งเสริมของตลาดศรีเมือง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี และรับฟังการบรรยายเกี่ยวกับรูปแบบการบริหารการจัดการตลาด โดยผู้บริหารตลาดกลางผักและผลไม้จังหวัดราชบุรี พร้อมทั้งเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการ ศูนย์ตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์อาหาร และปัจจัยการผลิต เยี่ยมชมบรรยากาศซื้อขายสินค้า ณ อาคารสินค้าเกษตร เช่น อาคารค้าส่งผัก อาคารค้าส่งพืชไร่ผักเมืองเหนือ ผักต่างประเทศ อาคารผลไม้พืชไร่ อาคารผลไม้ตามฤดูกาล อาคารอาหารปลอดภัย และอาคารไม้ดอกไม้ประดับ และเยี่ยมชมโครงการชาวนามหาเศรษฐี เยี่ยมชมแปลงเพาะปลูกข้าวของกลุ่มเกษตรกรหมู่ 9 ตำบลหนองปลาหมอ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี